บัดนั้น เสนีสี่ตำรวจกวดขัน นายด้านทำการพระเมรุนั้น ทั้งกลางคืนกลางวันเร่งรัด ให้ยกดูกผูกเชือกแย่งระยาง ยอดปรางนพสูรสวมฉัตร ตำรวจในไม้สูงสันทัด ขึ้นผูกแผงผัดจัดกระจัง ติดชั้นเชิงบาทบัวหงาย เรียงลายเทพนมยืนนั่ง บัญชรชัชวาลบานบัง ฝาผนังหลังคากยารง พนักงานด้านทำพระเมรุทอง ก็ติดตัวลำยองหางหงส์ หน้ากระดานฐานปัดไม่ขัดทรง บรรจงตั้งเครื่องพระเบญจา เพดานดารารยาย้อย ผูกห้อยผู้พวงบุปผา ฉากกระจกยกตั้งบังตา แต่งที่เป็นข้างหน้าข้างใน บ้างตั้งไม้กระถางวางรูปสัตว์ รอบจังหวัดบริเวณพระเมรุใหญ่ รูปกินนอนอ้อนแอนเอาใจ วางไว้ริมมุขทุกทิศ ซุ้มดอกไม้รุ่งลายซ้ายขวา โคมระยาหลายลูกผูกติด ราชวัตรทึบตั้งบังมิด ฉัตรเงินทองปิดน้ำตะกู บ้างยกฉัตรเบญจรงค์เรียงเรียบ เสาตะเกียบปักเคียงเป็นคู่คู่ ยักษ์โตตั้งวางข้างประตู ยืนอยู่หูตาน่ากลัว บ้างทำโรงหุ่นโขนช่องระทา ขึ้นหลังคาดาดแผงผูกจั่ว ปลูกศาลาช่อทานทำครัว เสร็จทั่วทุกตำแหน่งแต่งไว้